ข้อ 95 ถัดมาตรงนี้ก็เป็นโจทย์แนวปัญหาชาวนะครับ เราอยากจะวาดกราฟฟังก์ชันต่อเนื่องบนช่วงปิด0ถึง4นะ โดยที่โจทย์ให้เงื่อนไขมาว่าฟังก์ชันของเราเนี่ยจะ diff ไม่ได้ที่ 1 แล้วก็ที่ 3 นะครับ ฟังก์ชันของเราจะ diff ไม่ได้ที่ 1 แล้วก็ที่ 3 ตรงนี้นะ แต่ว่าฟังก์ชันของเราเนี่ย diff ที่ 2 แล้วจะมีค่าเป็น 0 นะครับ โจทย์บอกมาแต่ว่าฟังก์ชันของเราจะมีค่าสูงสุดสัมพัทธ์ที่ x เป็น 1 ทีนี้ที่ x เป็น 1 เนี่ย diff ไม่ได้ แต่เราอยากจะให้มันเกิดค่าสูงสุดสัมพัทธ์ดังนั้นฟังก์ชันของเราเนี่ยก็จะมีจุดแหลมๆประมาณนี้อยู่นะครับ เป็นค่าสูงสุดสัมพัทธ์จริงๆนะ แต่ว่า diff ไม่ได้ แล้วก็เราอยากจะให้มีค่าต่ำสุดสัมพัทธ์ที่ x เป็น2นะผมก็วาดกราฟประมาณนี้รอไว้ก่อน ตรงนี้ก็จะเป็นจุดต่ำสุดสัมพัทธ์แล้วก็ diff ได้เป็น 0 จริงๆนะครับ โจทย์ให้เงื่อนไขสุดท้ายมาว่าฟังก์ชันของเรามีค่าสูงสุดสัมบูรณ์ที่ x เท่ากับ 3 แล้วก็มีค่าสูงสุดสัมบูรณ์ที่ x เท่ากับ 4 ตรงเนี้ยผมไม่แน่ใจว่าโจทย์พิมพ์ผิดไหมนะครับ เพราะว่าโดยปกตินะ ค่าสูงสุดสัมบูรณ์ของฟังก์ชันเนี่ยจะเป็นเหมือนแชมป์โลก มันมักจะเกิดครั้งเดียวนะครับ แต่ถ้ามันจะเกิดขึ้นที่ค่า x 2 ค่าตรงเนี้ยก็แปลว่าแชมป์โลก 2 คนตรงนี้จะต้องเก่งเท่ากันนะครับ การที่ฟังก์ชันของเรามีค่าสูงสุดสัมบูรณ์ที่ x เท่ากับ 3 นะ ซึ่งตรงนี้เรา diff ไม่ได้ ดังนั้นฟังก์ชันของเราก็จะมีแหลมๆแบบนี้อยู่นะครับ เป็นค่าสูงสุดสัมบูรณ์นะ แล้วก็เราจะมีว่าแชมป์โลกตรงนี้จะต้องเสมอกับค่าของฟังก์ชันที่ x เป็น 4 ด้วย ดังนั้นถ้าผมจะลองวาดกราฟคร่าวๆดูก็จะเป็นแบบนี้ไปนะครับ เป็นขึ้นไปตรงนี้มีแหลมๆแล้วก็ลงมาโค้งนิดนึงเป็นจุดต่ำสุดสัมพัทธ์ขึ้นไปเจอแหลมๆแล้วก็ลงมานิดหนึ่งแล้วขึ้นไปเจอจุดสูงสุดสัมบูรณ์แบบนี้อีกทีหนึ่งนะครับ